300-400 บาทนะครับทำยังไงให้ไป 200,000 นะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตแล้วก็ดูว่าเราเทรดยังไงนะครับผมไม้แรกครับผมบิตคอยนะครับล่างสุดนะครับให้ดูจำเรียงดูด้านล่างนะครับผมนะผมเปิดออเดอร์ไว้ถือมา 3-4 วันแล้วครับผมนะ1779นะครับผมนะครับก็ตอนนี้นะครับต้นทุนนะครับหรือเรียกว่าเงินหลักประกันนะครับที่มีอยู่นะครับก็105 ดอลลาร์ประมาณ 3,700 นะครับบวกอยู่ 2,700 ดอลลาร์นะครับขึ้นไปบวก 3,000 ดอลลาร์ลงมา 2,000 ลงมาพันกว่าลงมาเหลือ 200 ก็ยังไม่ขายตอนนี้ก็กลับไปแล้วนะครับตัวต่อไปครับชิบะอินุนะครับถ้าเกิดบิตคอยนะครับถ้าเกิดใช้ตัวนี้นะครับใช้เงินจริงซื้อ 0.75 บิตคอยเนี่ยก็เท่ากับ 560,000นะครับแต่ใช้เงินจริงแค่ 3,000 กว่าบาทนะครับตัวของชิบะได้หน่วย500 กว่าล้านหน่วยก็ต้องใช้เงินประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้เราใช้แค่100 ดอลลาร์ประมาณ 3,000 กว่าบาทนิดลองไปคูณดูนะครับผม100 ดอลนะส่วนตัว Baby Doge ได้ 1,500 ล้านหน่วยก็ 87,000นะครับต้องใช้นะครับแต่ใช้เงินจริงแค่30 ดอลหรือว่าประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,000 นิดๆนะครับ ก็บวกไปนะครับแต่ละตัวเนี่ยชิบะบวก 1,000 ดอลนะครับ 1,000 ดอลก็ 30,000 กว่าบาทนะครับผมตัวนี้ก็ Baby Doge ก็900 กว่าดอลนะครับตัว Free Fire นะครับก็ อยู่ประมาณถ้าเกิดใช้เงินจริงก็ประมาณสัก 43,000นะครับใช้เงินจริงๆก็18 ดอลนะไม่แน่ใจว่า 500-600 บาทหรือเปล่าเรามาคิดดูนะครับตัวนี้กำไรอยู่310ก็ประมาณ 10,000 บาทนะครับผมส่วนตัวไปนะครับผม GMT นะครับต้นทุน30 ดอลลาร์นะครับผมก็ ประมาณ300 กว่าดอลนะครับผมอีลอนก็เช่นกันครับไม้นี้ที่จริงต้องบวกประมาณ 1,000 กว่าดอลเพราะผมต้องเปิดประมาณ30 ดอลลาร์แต่ผมพอดีบังเอิญไปใส่75 เท่านะครับมันปรับเลเวอเรจไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วก็ได้แค่5ดอลไปประมาณ 12,000 แล้วตอนนี้นะครับประมาณ360 ดอลลาร์นะครับส่วน NFT นะครับก็ตอนนี้บวกอยู่90 กว่าดอลต้นทุน24 22 ดอลแล้วครับผมโอเคครับคิชูเช่นกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้ต้นทุน11 ดอลนะครับก็ไปที่131แล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมเหรียญสตาร์เช่นกันครับก็บวกนะครับตามนี้นะครับลูน่าก็บวกเช่นกันโอเคครับคลิปนี้มาอัปเดตนะครับผมว่านี่คือการเทรด future นะครับมีความเสี่ยงสูงมากไม่ได้เชิญชวนหรือชี้นำใครหรือชักชวนใครนะครับผมให้มาลงทุนนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะครับผมเพราะว่าผมสอนเทรดอยู่ด้วยนะครับดังนั้นแล้วก็ไม่ได้ชักชวนใครนะแต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเงินน้อยนะครับถ้าล้มลุกคลุกคลานได้ถ้าผิดพลาดเราก็มีโอกาสที่เริ่มต้นใหม่แต่ถ้าเกิดอายุมากไม่ทำงานแล้วเอาเงินเยอะมาลงทุนสุดท้ายก็เจ๊งได้เหมือนกันฝากไว้คิดครับผมเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมก่อนโค้ชโชคสอนวิ่งคริปโตนะครับ ลองบวกบวกรวมๆดูนะครับก็ต้นทุนนะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะไม่ถึงหมื่นว่าหมื่นนี่แหละครับประมาณนี้นะครับก็เนี่ย story ก็ประมาณสัก5ดอลเนี่ยไป360เนี่ยอันนี้ก็เป็นเกินคนแล้วนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามผมได้ใน YouTube โค้ชโชคสอนวิ่งคริปโต ไปแล้วจ้า